กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ เลขพิเศษนะครับ เลขพิเศษนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม3ตัวนะครับข้อมูลบนนะครับ6 7 2 7 2 4 6 7 2 7 2 4 2ตัวบนนะครับท่านผู้ชม2 4 2 6 2 7 2 4 2 6 2 7ข้อมูลล่างนะครับไปหลัก4นะครับ เด่น4นะครับ41 43 46 41 43 46นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขพิเศษนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหมายเหตุชน เน้นวิ่งไม่ชนจับคู่โต๊ดบนนะครับชนนะครับให้หลัก0หลัก8เน้นหลัก8นะครับ3ตัวนะครับท่านผู้ชม8 3 2 8 7 2 8 3 2 8 7 2นะครับ ชนเน้นวิ่งไม่ชนจับคู่โต๊ดบนนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนแอดมินลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกๆวันนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ IQ IDEA นะครับ IQ IDEA นะครับ2ตัวให้มานะครับ73 83 73 83 3ตัวนะครับท่านผู้ชม5 7 3 5 8 3 9 7 3 9 8 3 3ตัวอีกรอบนะครับท่านผู้ชม5 7 3 5 8 3 9 7 3 9 8 3นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดไอเดีย IQ นะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับงวดนี้เฮงๆมันๆทุกทุกท่านทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ